มาทีไรไม่อยู่ทุกที พี่ครับเข้ากลุ่มผมไหม
ได้สิ
รู้สึกว่าเพื่อนรอนานจนออกเลย นะเนี่ย มาแล้วหรอ ใช่ มาแล้วแล้ว เออลืมบอกไปฉันขอเอาเพื่อนใหม่เข้ากลุ่มนะ เค เค
Pawn two eight three seven, add God underscore one two three nine three.
พี่เรานี่
น้องมาไง
เป็นพี่น้องกันหรอ
ใช่
ใช่ ไปเซเว่นกันไหม ขึ้นรถมามาครบแล้ว มีแต่ขนมอร่อยๆ ใช่
เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ผู้กันมาได้ไง เวมาได้ไง ขอเข้ากลุ่ม เพื่อนเวด้วย ได้ พวกนายเพื่อนเราขอเข้ากลุ่มด้วย
Way underscore one two three four two comma at comma pu gun one two six.
มาแนะนำตัวกันเถอะ เราชื่อเวอายุแปดขวบอยู่ป สาม เราชื่อพรอายุแปดป สาม
พี่ชื่อก็อดอายุสิบสี่เมตรสาม
เราชื่อผู้กันอายุแปดอยู่โรงเรียนเดียวกับเวป สามห้องเดียวกัน เราชื่อซูเปอร์อายุเจ็ดป สอง
ขอเพิ่มเพื่อนพี่นะ
God underscore twelve thousand three hundred ninety-three, add Rava.
มีแต่คนโง่โง่วะ